Everybody fucking jump!
อ่ะโอเคนะ สวัสดี ก็เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะพามาวัดกำลังอัดนะ ตอนระหว่างเครื่องเย็นกับเครื่องร้อนนะ ก็ด้วยเกจวัดกำลังอัดนะ ก็ เดี๋ยวท้ายคลิปจะอธิบายแบบเต็มๆเลยนะฮะว่าทำไม นะกำลังอัดตอนร้อนกับตอนเย็นมันแตกต่างกันยังไง การจูนน้ำมันนะตอนร้อนกับตอนเย็นมันแตกต่างกันยังไงนะก็เดี๋ยวผมจะวัดกำลังอัดนะ ตอนเครื่องเย็นนะ เสร็จแล้วปุ๊บผมจะให้เด็กเนี่ยไปขับก่อนสักแป๊บหนึ่งให้เครื่องมันร้อนนะฮะร้อนจะจัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวัดกำลังอัดตอนที่เครื่องมันร้อนจะจัดอีกทีหนึ่งนะจะดูว่าค่านะค่าแรงดันของภายในกระบอกสูบเนี่ยมันจะเท่าเดิมหรือว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะลดลงยังไงนะเดี๋ยวไปดูก็ตอนเครื่องเครื่องเครื่องเย็นเอ่อเครื่องร้อนเลยนะเดี๋ยวตอนคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ วัดตอนเครื่องเย็นให้ดูก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนคลิปเครื่องร้อนเลยนะ เอานะเดี๋ยวผมจะวัดกำลังอัดก็ตอนเครื่องเย็นให้ดูก่อนนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะให้เด็กไปวิ่งดูสักแป๊บหนึ่งนะจะไปให้เด็กไปวิ่งดูสักแป๊บหนึ่งให้เครื่องร้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาวัดกำลังอัดก็ตอนเครื่องร้อนอีกทีหนึ่งอ่ะจะวัดเลยตอนเครื่องเย็นนะครับเอาก่อนเลย อ่ะนะครับ นี่ก็เป็นกำลังอัดที่ได้ อันนี้เป็นห้าสิบสามชักสามเวฟร้อยนะครับ เครื่องเวฟร้อย กำลังอัดอยู่ที่สองร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้เด็กไปขับนะฮะไปขับดูให้เครื่องร้อนๆเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย จะมาวัดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตอนเครื่องร้อนกับเครื่องเย็นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างไหมนะครับ จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมตอนเครื่องเย็นน้ำมันถึงหนาทำไมตอนเครื่องร้อนน้ำมันถึงบางนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่านะฮะเมื่อกี้ก็ให้เด็กไปขับนะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาเร่งเครื่องอยู่สักแป๊บนึงก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาวัดกำลังอัดกันตอนที่ว่าเครื่องร้อนๆนะกำลังอัดจะเท่าเดิมหรือเปล่านะแล้วก็กำลังอัดเท่านี้นะมันส่งผลยังไงตอนเครื่องเย็นเครื่องร้อนนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอ่ะเดี๋ยวถอดหัวเทียนแล้วก็วัดกำลังอัดให้ดูเลยนะฮะสดๆเลย เอาตัววัดกำลังอัด อาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะลดลงก็ได้หรือว่าอาจจะเท่าเดิมนะฮะแต่ลดลงคงไม่ลดลงนะครับอาจจะเท่าเดิมหรือว่าอาจจะมากขึ้นนิดหน่อย หรือว่าอาจจะเท่าเดิมก็ได้นะ อ่ะ เป็นลม ได้ ไป ไป เห็นไหม ได้เลยแม่ อ่ะนะครับ นี่ก็คือกำลังอัด ขณะที่เครื่องร้อนๆนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ก็ไม่เพิ่มไม่ลดก็มีขึ้นมานิดเดียวนะฮะขึ้นมานิดเดียวก็อาจจะเป็น อ่า ผลจาก เก็บไว้กำลังอัดนะฮะ ที่มันมีลมรั่วบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ก็มันเท่าเท่าเดิมนะฮะทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะมาสรุปนะฮะสรุปอาการกันนะสรุปอาการว่าระหว่างตอนเครื่องเย็นนะครับกับตอนที่เครื่องร้อนเนี่ยนะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยหรือว่าอัตราการซดน้ำมันเนี่ยการเผาไหม้เนี่ยอันไหนมันจะจุดระเบิดได้ดีกว่าทำไมนะทำไมเอาง่ายๆนะผมจะอธิบายง่ายๆเลยเอาแบบที่คนธรรมดาคนธรรมดานะฮะเข้าใจง่ายๆแล้วก็สไตล์ของผมเนี่ยจะไม่อธิบายอะไรที่มันเป็นวิชาการเกินไปเกินกว่าที่คนปกติที่เข้ามาดูเนี่ยเขาจะเข้าใจได้นะ ก็คือผมจะอธิบายง่ายๆเลยนะ ผมก็จะอธิบายง่ายๆเลยนะก็คืออัตราการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการว่าไฟเนี่ยจุดระเบิดในห้องเผาไหม้เนี่ยทำไมนะทำไมเหมือนที่เปิดเหมือนที่ผมเปิดหัวคลิปมาว่าทำไมนะครับทำไมตอนเครื่องเย็นเนี่ยอัตราการกินน้ำมันมันถึงหนากว่านะเอาข้อแรกก่อนเลยว่าทำไมอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันถึงหนากว่า จริงๆแล้วเนี่ยอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้หนากว่าหรอกนะฮะมันก็กินเท่ากันนั่นแหละระหว่างเครื่องร้อนกับเครื่องเย็นนะ ก็คือตอนเครื่องเย็นเนี่ย ทำไมมันถึงหนานะ เราต้องเข้าใจอีกอย่างนึงก็คืออัตราการจุดระเบิดหรือว่าการวาบไฟเนี่ยในตอนเครื่องเย็นเนี่ยมันจะมีการวาบไฟได้ยากกว่าตอนที่อุณหภูมิเครื่องร้อนได้เต็มที่นะแล้วก็ถ้าอธิบายกลับกันก็คือทำไมตอนที่เครื่องร้อนหลายๆคันนะครับที่มีกำลังอัดมากๆเนี่ยทำไมตอนที่เครื่องร้อนจัดๆแล้วเนี่ยทำไมมันเกิดอาการแก๊กนะเกิดอาการแก๊กเพราะมันเกิดอาการชิงจุดชิงจุดนี่คือชิงจุดยังไงนะชิงจุดนะมันก็จะคือนะมันก็จะเป็นเพราะว่า อาการจริงจุดเนี่ยอากาศมันร้อนภายในห้องเผาไหม้เนี่ยมันร้อนนะฮะมันร้อนเกินนะฮะมันร้อนเกินทำให้น้ำมันที่เข้าไปเนี่ย น้ำมันเชื้อเพลิงที่เข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยมันทำให้ จุดระเบิดก่อนที่ไฟจากคอยหัวเทียนมันจะจุดนะฮะมันทำให้เกิดอาการน้ำมันบางตอนที่เครื่องร้อนนะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันน่ะน้ำมันที่เข้าไปน้ำมันที่จ่ายไปในห้องเผาไหม้ไม่ว่าจะจ่ายไปในจากคาบูหรือว่าจ่ายเข้าไปจากหัวฉีดเนี่ยก็คืออัตราการจ่ายน้ำมันมันก็เท่าเดิมนะครับเท่าเดิมกันกับตอนที่เครื่องเย็นเพียงแต่ว่าตอนที่อากาศอุณหภูมิเครื่องมันร้อนที่สุดเนี่ยนะครับมันจะทำให้การวาบไฟเนี่ยมันเร็วกว่าปกตินะมันเร็วกว่าปกตินะคือพูดง่ายๆว่าอากาศร้อนจุดไฟได้เร็วแล้วก็อากาศเย็นจุดไฟได้ติดยากนะจุดไฟติดยากนะหลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็ จะเป็นคำตอบได้ว่าทำไมช่างหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยเวลาที่จูนรถไม่ว่าจะเป็นจูนรถหัวฉีดหรือว่าจูนรถคาบูเนี่ยผมจะเลือกจูนในตอนที่อุณหภูมิเครื่องมันร้อนจัดนะ หลายๆคนหรือว่าทุกคนเลยฮะช่างทุกคนเขาจะเลือกจูนไม่ว่าจะเป็นรถคาบูหรือว่าเป็นรถหัวฉีดเนี่ยเขาจะเลือกจูนตอนที่อุณหภูมิเครื่องตัวนั้นๆเนี่ยตัวที่เราทำออกมาเนี่ยจะจูนในตอนที่อุณหภูมิที่เครื่องมันร้อนจัดซึ่งมันจะเป็นการชดเชยน้ำมันได้ดีที่สุดก็คือตอนอุณหภูมิเครื่องร้อนจัดและถ้าถามว่าเออช่างทำไมช่างเอาเรื่อง กำลังอัดเครื่องยนต์ในตอนแรกมาเกิดเรื่องแล้วก็มาจบด้วยการที่ว่า อัตราการกินน้ำมันนะ มันจะสัมพันธ์กันนะสัมพันธ์กัน ซึ่งในรถที่มีอัตราส่วนการอัดหรือว่าแรงอัดเนี่ยกำลังอัดที่เยอะๆเนี่ยนะมันจะส่งผลนะส่งผลดีผลเสียให้กับตอนที่เครื่องเย็นหรือว่าเครื่องร้อนผมก็เลยยกมาพูดเอาท้ายคลิปถ้าใครดูแล้วงงนะถ้าใครดูแล้วงงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไปให้ดู นะถ้าใครงงนะเดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไปให้ดูนะแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรมากนะไม่รู้จะอธิบายอะไรมากก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะฮะใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี ต่อไปนะลงไปให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะหวังว่าคลิปคลิปนี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจหรือถ้าใครไม่เข้าใจก็เหมือนเดิมนะฮะคอมเมนต์ถามเข้ามาใต้คลิปนะคอมเมนต์ถามเข้ามาใต้คลิปหรือว่ามันเป็นคำตอบที่ยาวเกินไปคำตอบที่ผมจะตอบเนี่ยมันยาวเกินไปผมจะทำมาเป็นคลิปแล้วกันนะฮะยังไงก็คลิปนี้หวังว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกำลังอัดแล้วก็เรื่องของการจูนน้ำมันนะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยฮะไปละ